สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขูสุคนเนาะนี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาสาวสาละวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องนี่แพรก็มาในชุดนอนเนาะพ่อแม่พี่น้องชุดนอนแต่ยังบ่ทันได้นอนเนาะเนื่องจากว่าย้านบ่มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะทุกคนแพรก็เลยขอมาอัดคลิปก่อนนอนเนาะทุกคนเนาะในระหว่างที่น้องนอนหลับแล้วแพรก็ขอแอบมาอัดคลิปก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็ก่อนสิไปฟังเรื่องที่สาวแพรสิเล่าทุกคนสาวแพรก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเนื่องจากว่า มีคนถามสาวแพรมาหลายคนขนาดพ่อแม่พี่น้องว่า อ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอโทษขออภัยเสียงมันเหมือนเนาะว่าเป็นหยังคนลาวส่วนหลายถึงบ่ค่อยจะเป็นหนังสือหรือว่า อ่ะ บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหนังสือบ่สมาว่าทำมาทำงานอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนาะสิบเอ็ด สิบสองปีก็เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นหยังถึงแบบว่า บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหนังสือคือพ่อแม่บ่ส่งเสริมในการร่ำการเรียนบ่ถึงว่า ได้ออกมาทำงานหรือว่าพ่อแม่อยากให้มากรุงเทพกรุงไทยบ่มาทำงานที่ประเทศไทยบ่เนาะหรือว่าแนวใดถ้าแพรก็สิขอได้มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ ในเรื่องของที่แพรสิเล่าให้ฟังนี่คือก่อนแต่ก่อนเนาะ คือมีคนถามแพรมาหลายและแพรก็บ่คิดว่าแพรจะได้ออกมาเล่าในช่อง YouTube ของแพรเองเนาะก็เลยมื้อนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่แบบเอออยากจะเล่าอะเพราะว่า มันก็มีเหตุปัจจัยหลักก็คือน้องของแพรที่แพรรู้จักแม่พี่น้องก็คืออยากออกโรงเรียนเนาะอยากออกจากโรงเรียนคืออยากจะมาทำงานอยู่ประเทศไทยมาหาเงินหาคำเนาะทุกคนแพรก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ส่วนใหญ่เพราะเหตุผลหยัง คนลาวส่วนใหญ่ถึงแบบว่าบ่ค่อยจะเป็นหนังสือหรือว่าออก โรงเรียนตอนที่อายุยังน้อยและมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะอ่ะแพรก็จะขอเล่าในช่วง ในช่วงหรือว่าใน ในช่วงหรือในแบบ ในสิ่งที่แพรรู้เนาะทุกคนเนาะกับจะขอเล่าเนาะทุกคน อ่ะทุกคนเนาะต้องขอโทษขออภัย Messenger เขามาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลย stop กล้องไว้นิดนึงอ่ะบ่ต้องเป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องสะแพรสิเล่าเนาะในความคิดของแพรเองนะพ่อแม่พี่น้องในในส่วนความคิดของแพรโดยตรงเนาะกับแพรก็บ่ได้เปรียบเทียบถึงคนอื่นหรือว่าแนวใด ความคิดและก็มุมมองของแพรคือหนึ่งเนาะเหตุผลที่คน ลาวออกจากโรงเรียนที่ว่าบ่ทำงานเนาะคือมาทำงานเพราะว่าอยากจะให้ชีวิตตนเองนั้นดีขึ้นหรือว่าครอบครัวตนเองนั้นดีขึ้นพ่อแม่พี่น้องอยากจะมีเงินมีทองใช้เนาะแล้วก็เด้อแบบบ่อยากร่ำเรียนบ่อยากเรียนหนังสือเพราะเหตุผลหยังเพราะว่าโดย ตรงคือแบบ ตอนที่แพรยังน้อยทุกคนอะแพรยังน้อยแพรมีความรู้สึกแบบว่า เออบ่อยากจะเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วบ่เฮ็ดให้เราได้เงินทุกคนเนาะเราบ่มีเงินใช้เราบ่ได้เงินเลยอ่ะก็เลยบ่อยากจะเรียนหนังสือไปหาเงินดีกว่า ไปหาเงินแล้วเราจะมีเงินใช้จะมีแบบว่า โทรศัพท์ อ่า มือถือเสื้อผ้างามๆสร้อยแหวนเงินทองอาจสิมีอ่ะเพราะว่าเป็นหยัง เราคือคิดแนวนั้นเนาะสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเพราะว่า ผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใหญ่หรือว่า ลุงป้าน้าอาเนาะอ่ะเอื้อยอ้ายน้องที่แบบเพิ่นมาทำงานอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็สิมีเนาะทุกคนพอเพิ่นกลับไปบ้านแล้วก็อ่าอุ๊ยรวยจังเลย มีเสื้อผ้าสวยๆใส่อ่ะมีเงินอ่าจ่ายให้เด็กคนละ สิบบาทยี่สิบบาทอ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเปรียบเป็นเงินไทยก็ได้ถ้าเปรียบเป็นเงินลาวก็สี่ห้าพันกีบก็ว่ากันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็เลยแบบโอ้ยเพิ่นมีเงินหลายเนาะได้กินขนมแบบหลายหลวงหลายได้แบบ ใส่เสื้อผ้างามๆได้แบบว่าใส่ตุ้มหูงามๆได้ใส่สร้อยแบบงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องถึงมันสิเป็นแค่ของปลอมหรือว่าของเก๊ราคาห้าบาทสิบบาทเนาะย้อนไปตั้งแต่อายุตั้งแต่ประมาณยี่สิบกว่าอ่ะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนาะทุกคนรู้สึกแบบโอ้โหคือมันเวอร์วังอลังการคือแบบโอ้โหเขารวยมากเลย อยากจะมีเหมือนเขานะคะทุกคนในมุมมองของแพรนะทุกคนก็เลยแบบว่า ไม่อ่ะ ฉันไม่เรียนดีกว่า ฉันจะไปทำงานละ บ่เรียนหนังสือหรอกอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยพ่อแม่พี่น้องที่เว้าบ่สุภาพกูสิบ่เรียนหนังสือแล้วแหละกูสิออกไปทำงานอยู่ประเทศไทยดีกว่า กูสิออกไปทำงานแล้วกูสิได้เงินกูสิได้แบบ มีโทรศัพท์มือถือสิได้มีแบบสร้อยเครื่องประดับอ่ะแขนคอ อ่ะแขนใส่คอใส่แขนอิหยังนาฬิกงนาฬิกาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยแบบความรู้สึกแบบว่า เออ ความโลภอ่ะ อยากจะมีอยากจะได้ อยากจะได้อยากจะมีอ่ะเหมือนคนอื่นเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยเป็นเหตุผลเหตุผลที่แบบ คนส่วนหลายที่เฮาแนมนั่นแล้วก็รู้สึกแบบว่า เออ แล้วถามว่าบางคนก็สงสัยว่า แล้วพ่อแม่ล่ะ พ่อแม่คือต้องแบบว่าอยากให้ลูกมาเหรอ เป็นเหตุผลหยังคือโดยโดยตรงนะคะ พ่อแม่ของแพรนะคะ คือ ถ้าพ่อของแพรนี่บอกเลยว่า พ่อของแพรนี่คือ ห้ามแพรนะคะ ห้ามคือขัดขวางห้ามพ่อแม่พี่น้องคือแบบขัดขวางห้ามบ่ให้มาประเทศไทยเลย พ่อแพรทำทุกวิธีทางคือหนึ่งยามมื้อเช้านะสิลุกนึ่งข้าวเฮ็ดกิน แล้วก็แต่งพาข้าวให้ให้ลูกกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนเนาะเนื่องจากว่าพ่อของแพรนั้น พื้นฐานของเพิ่นนั้นเพิ่นสิเป็นครูสอนเนาะทุกคนเป็นครูสอนแล้วก็ เลยแบบว่าอยากให้ลูกอะเป็นหนังสืออยากให้ลูกเก่งๆแต่แม่ของแพรนะ ทุกคนแม่ของแพรนี่บ่เป็นหนังสือเลยบ่เป็นหนังสือพอโตเลยพ่อแม่พี่น้องกอไก่นี่ยังบ่เป็นเลยกอไก่นี่แม่ของแพรยังอ่านบ่ออกเลยทุกคนเลยก็แบบ เออ ถ้าลูกอยากไปหาเงินก็ให้ไปโลดจั่งสิได้มีเงินแบบมันก็เลยสองประเด็นเนาะอีพ่ออีกคนนึงอ่ะพ่อของแพรเป็นครูและอีแม่ของแม่ของแพรอ่ะบ่เป็นหนังสือเนาะทุกคนมันก็เลยแบบว่า เออ แพรก็เลยแบบเลือก <laughs> เลือกตามใจของตัวเองก็คือแบบว่าเออแพรจะไปดีกว่าแพรก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนเนาะทุกคนทั้งที่ตอนนั้นนะแพรกำลังเรียนอยู่ประมาณห้องปปปปห้าเนาะทุกคนเนาะปห้าจะเซ้งเขามหนึ่งเนาะแพรก็เลยตัดสินใจออกเลยแบบก็ออกกลางคันเลยทุกคนแพรเซ้งแพรไปสอบเนาะไปสอบไปเซ้งอ่ะได้แค่ครั้งเดียวครั้งที่สองแพรก็บ่ไปเนาะแพรก็ตัดสินใจออกเลยแพรก็บ่ไปแพรก็เลยเลือกจะมากรุงเทพพอแพรเลือกจะมากรุงเทพแล้วก็คนที่แบบว่าโรงเรียนอ่ะเขาก็เขาก็เว้าให้แพรเนาะเว้าผืนเว้าขวัญแพรว่าโอ้ยจะแม่นเกเรจะแม่นนิสัยบ่ดีจังซั่นจังซี้เนาะออกไปทำงานอยู่ประเทศไทยย้านแต่บ่ได้เงินย้านแต่หยังเนาะแพรก็เลยแบบว่าเออบ่เป็นหยังบ่เสียใจเขาสิว่าแนวใดก็ช่างในเมื่อแพรเลือกที่จะตัดสินใจออกมาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วแพรก็ต้องผ่านจุดจุดนั้นให้มันได้เนาะทุกคนถึงแบบว่าเราจะเป็นวัยที่แบบยังน้อยเนาะแต่ว่าคือความจำเราความทรงจำแบบมันก็ลึกซึ้งพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยแบบ กดเก็บแบบก็เลยแบบต้องต่อสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ และหลักๆเนาะทุกคนว่าเป็นหยังถึงแบบว่าออกมาก็คือหนึ่งอย่างที่แพรเว้าไปแหละพ่อแม่น้องอยากมีเงินมีทองใส่อยากมีแบบเสื้อผ้างามๆสร้อยแหวนเงินทองเหมือนคนอื่นเขาเนาะพอแบบรุ่นใหญ่ที่เขาไปแล้วเขาได้อ่ะพอเขากลับไปบ้านแล้วเขาแบบเวอร์วังอลังการมีทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะมีน้อยแต่เขาก็มีเนาะทุกคนแต่เราอะสิไม่มี ทุกคนไม่มีได้ไงขนาดปากการาคาแค่สี่ห้าบาทเนาะทุกคนอ่ะสี่ห้าบาทมันแพงมันแพงไปพ่อแม่พี่น้องราคาแค่สองบาทเนาะปากกาสมัยแต่ก่อนราคาสองบาทเป็นเงินบาทแพงนะเงินกีบนะราคามีอยู่ประมาณ พันหนึ่งหรือห้าร้อยกีบเนาะทุกคนห้าร้อยกีบแพรยังบ่มีปัญญาที่จะซื้อเลยทุกคน อ่ะสมัยตอนที่แพรเรียนอยู่ปสองเนาะเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้านี่แพรยังบ่มีเลยที่จะใส่ไปโรงเรียนอ่ะแพรต้องใส่เสื้อผ้าของพ่ออ่ะเสื้อของพ่อแพรโตใหญ่ๆอ่ะทุกคนคือสวมไปตัวเดียวเลยแล้วก็จบเลยอ่ะก็เลยแบบใส่แค่ตัวเดียวแล้วก็ถือหมู่ที่โรงเรียนน่ะถือเพื่อนที่โรงเรียนน่ะล้อว่าล้อเลียนว่าโอ๊ยบ่มีเสื้อผ้าบ่เอาเสื้อผ้าพ่อแม่มาใส่เนาะก็เลยมันแบบมันก็เป็นปมอ่ะปมในใจแล้วก็เลยแบบ เออถ้าแพรมีโอกาสและแพรก็เลยรีบตัดสินใจมาเลยนะทุกคนเนาะ พอมาแล้วครั้งแรกที่ตัดสินใจมาแต่พอมาแล้วเนาะทุกคนมันก็เลยแบบว่าเกิดความดราม่าคือกว่าจะมาถึงประเทศไทยเนาะทุกคนใช้เวลาในการเดินทางอ่ะตั้งสี่ห้าวันนะทุกคนเดินข้ามภูเขานี่ ลูกที่สองลูกที่สามนะคะลูกที่สี่แพรเดินแบบโอ้ยมันแสนทรมานโคตรทรมานเลยทุกคนสมัยแต่ก่อนนะคะย้อนไปประมาณยี่สิบกว่าปีเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยไงคะทุกคนเนาะย้อนไปสมัยแต่ก่อนนะคะคือมันทรมานมากเลยเรา กว่าจะผ่านจุดนั้นๆมาได้นะคะคือมันสุดยอดเลยนะคะทุกคนก็เลยแบบอ่ะรวมๆแล้วคือทุกคนก็สงสัยเนาะว่าทำไมคนลาวถึงไม่เป็นหนังสือมาทำงานที่ประเทศไทยก็ เพราะว่าเขาอะทุกข์ จนครอบครัวทุกข์ครอบครัวจนมากไม่มีเงินแม้แต่จะใช้ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อกิน แค่ปากกา แท่งละสองบาทยังไม่มีปัญญาจะซื้อนะคะโดยตัวของแพรเองแพรก็เลยแบบว่าเออ ฉันไม่เป็นหนังสือไม่เป็นไร ขอแค่ฉันมีเงินก็พอนะคะทุกคนมันก็เลยแบบนี้นะคะถามว่าครอบครัวของแพรมีคนที่ไม่เป็นหนังสือไหมนอกจากแม่ของแพรคือมีค่ะ พี่สาวของแพรก็ไม่เป็นหนังสือ กอไก่แกไม่เป็นเลยแกไม่รู้เลยกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะแกยังไม่เป็นสักตัวเลยนะคะทุกคน กอไก่ถึงขอไข่เนาะเอื้อยของแพรยังบ่เป็นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในบ้านในเฮือนของแพรนั้นครอบครัวจะมีอยู่ประมาณสิบคนเนาะพ่อแม่พี่น้องจะมีแต่แม่แพรกับเอื้อยของแพรเนาะที่บ่เป็นหนังสือแต่เพิ่นก็ยังสามารถแบบว่าประสบความสำเร็จเรื่องการเงินเรื่อง อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องแถมคำนวณนี่ยังเก่งกว่าเฮาเนาะแม่แพรทุกคน แพทย์จะถามแพรว่าเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะบอกว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้อ่ะพอสิ้นเดือนนี่แกบอกคำนวณเท่านั้นเท่านี้แบบปีหนึ่งนะถ้าสมมติว่าแพรไม่ได้ฝากตังค์กลับบ้านนะทุกคนแกจะคำนวณเลยว่า แพรมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะปีหนึ่งเนี่ยคำนวณเก่งกว่าแพรอีกเนี่ยดูเห็นไหมคะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษาทุกคนเนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษาว่าเราจะเรียนสูงเรียนต่ำขนาดไหน มันเกี่ยวกับ ความคิดและความพัฒนาของเราว่ามันว่องไวไหม แต่ถ้าเรียนสูงแล้วมันไม่มีการพัฒนาขึ้นแล้วมันก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะทุกคนแต่ ถามว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่ดีไหมมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าคนไหนที่ทำได้มันก็โอเคค่ะทุกคนเนาะ การเรียนรู้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเนาะทุกคนเนาะทุกคนกะประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องเนาะสรุปแล้วกะ จังสี่ละพ่อแม่พี่น้องเนาะในความคิดของแพรกะ จังได้แพรก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรนำเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเลยสบายดีบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อขอให้มีความสุขเด้อพ่อแม่พี่น้อง